One, two, three, come on!
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เครือข่ายผสมผสาน ตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ครัวคนใต้บายจรูนวันนี้ เรามาศูนย์การเรียนรู้ที่ตำบลกระปางทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวเรามา รู้จัก กับเจ้าของพื้นที่บริเวณตรงนี้ว่าเขาเป็นใคร แล้วก็คิดยังไงถึงมาทำตรงนี้ แล้วก็มีกลุ่มคนทั้งหมดกี่คน
ผมประยุนชนามาศครับอยู่บ้านเด็กที่3ที่5ตำบลกระปังอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
กับผมกับตรงนี้ของผีประยนต์เลยนะครับนะ
ครับผม
ผีประยนต์นี้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้
ครับ
ของจุดนี้เลย
ครับ
ใช่ครับสมาชิกในกลุ่มนี้อยู่ประมาณสักเท่าได้ครับ
คนแกทำตรงนี้คือพยายามนุ่มเสริมในเรื่องของสร้างโมเดลในเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ครับ
แต่เมียเดิมก็ว่ากะย่ายนะนวลหนองอ้อยส้มปองแล้วก็มีเครือข่ายมากลุ่มมงคลเดิมคือการเรียกลงประสานอยู่กับในที่มาของชุมชนตัดจาหรือว่าคนหนึ่งนี่หลายๆคน
กับผม
อันนี้การที่แนวคิดเรื่องเกษตรอินทรีย์แล้วก็การทำเกษตรผสมผสาน
กับผมถึงกับมันมีพืชหรือว่าผลไม้หรือว่าอะไรหลายๆอย่างจะไม่กับปลูกรวมๆผสมผสานกันใช่ไหมครับพี่อ๋อได้ข่าวว่าพี่จะเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยด้วยเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับนั่นคือการจัดการทรัพยากรต่างน้ำในการเอามา
โอเค ได้ครับเดี๋ยวรบกวนปีประยนต์พาเราไปชมเลยครับตรงไหนก็ได้ครับกับเรียนชื่อเลยครับปีประยนต์เอาไปชมปลากระดีปลากระดีนี่จริง
เดี๋ยว
ๆ แล้วปลาดีบ้านเราเลยครับมันอยู่ถ้าว่าในสายพันธุ์ของนครศรีธรรมราชนี่มันมีหลายสายพันธุ์ ถ้าว่าเป็นตำบลควนพางในอำเภอร้อนเนี่ยมันจะอยู่ในปลูกับในป่าพรุภาษาใต้ครับ ภาษากลางเดียวฟังกันไม่ออกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผีประยนต์เนี่ยเขาจะผอปลาชนิดไหนมั่งนะครับนะ
เยอะทำไมกินเนี่ย โอ้ยโอ้ยเล็กเดียวแหละ แต่มันเป็นลูกปลาส้มปั่นไม้เดี๋ยวไอ้เตียบไอ้เล่ตอนนี้
อ๋อ
อุ้ยนี่พันไม่เลยเหรอคะนี่
เนี่ย ครับนี่พันแกว่าพุ่มส้มมาไอ้เนี่ยแหละไอ้เล่
อุ้ย
ไอ้นี้อันนี้ก็คืออ้อย
อันนี้อ้อยว่านเหมือนเด็กเดียว
หอยว่านเหมือนเมื่อกี้ค่ะใช่ค่ะ
ว่านนะพี่นะ นี่อ้อยว่านนะครับ
ครับซึ่งไอ้ตัวนี้เป็นกล้องอีสานเขาเหี่ยวอ้อยปัง
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้อ้อยปัง ครับนี่อ้อยปัง
ครับ
ครับเสร็จแล้วผมส้มระว่างช่องตัวนี้จนมาเกิดมาเป็นตัวนี้ตอนนี้
อ๋อ
ครับ เนี่ยสองตัวเนี้ยเขาเหยียบปังว่าน
รส รสชาตินะคะพี่พยนต์
รสชาติเดียวชิมตัวเดียวนัวเมียกลัวกำลัง
โอเค
กำลังปรุงอ๋อได้เลยพี่
ตั้มตากำลังอบ
โอ้มี
ได้เลย
สมุนไพร
ให้ชิมด้วย
ครับเนี่ยถ้าเกิดนวัตกรรมเดี๋ยวแบบนี้มันจบจูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะ
วันนี้คุ้มมาก ค่ะ
เราเป็นเจ้าของปั้นเลยเราปาที่ลูกปั้นเองได้
ปลาดีอย่าไม่ดีปีหวาน
ปลา
ปลาเร่
ดีครับแต่ว่าพุ่มซุ่มกำปั้นเป็นได้ก็ดีไล่ได้ปั้นตัวนี้ไล่ที่เดือนจะเปิดเป็นซี่จะนิดห้าจะห้าที่
อ๋อ
ที่บ้านเรากะดีโม ทุ่มกะดีหนังกว่าจนว่ามาเกิดเป็นลูกปลาทุ่มเนี่ย
เป็นปลาดีแต่ว่ามันจะรู้สึกจะไล่ไส้พันธุ์นะพี่นะ
เกิดว่าทุ่มจากพันธุ์บ้านเรากับกะดีโมกับกะดีช่วยงามคือกะดีหนังกว่า
อ๋อ
แล้วก็ควายมันเกิดความเด่นขึ้นมา
แล้ว เรากันว่าช่วยปันนี้เรากินลงไม้พี่ประยนต์
ไม่ใช่กินนะนี่เปิดมันเป็นปลาสวยงามแต่ว่ามีเกรดแกว่าออกเป็นกะดีหม้อกะดีหนังบ้านเราในนั้นเอาไปสามารถเอาไปทำเดดเดียว
เอาไม่กินใช่ไหม สวยงาม อ๋อ อ่า
ตำข้าวตับตาเดดหรือว่าจะไปตำปลาราถ้าเหลียวกัดต้นตุนนานตำ
นี่บอป่าดีบ้านไปแล้วนี่ปีประยนต์จะพาไปดูอะไรต่อนะครับนี่บอที่บอยได้ครับนี่
แม่ ปั้นปลาเรด
โอ้แม่พันปลาเรดกับพี่น้องเออเลยตา ตัวเดียวตาตั้มเต้น ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก
เนี่ย
ตัวใหญ่มากเลยครับ
เดิมอะไรจุ่มปลานี่
อืม อุ้ย
อันนี้ปลาเรดครับ
มัน
เดี๋ยว
นี่ครับผมสังเกตว่าถ้าว่าปลาเรดพวกนี้เราเลี้ยงในบ่อดินนี่มันได้ผลดีงั้นนะพี่นะ
ครับ
ก็เห็นว่ามันตัวใหญ่นี่ อายุของมันสักเท่าได้ครับพี่ประยนต์
โอ้ย
ชุดนี้แต่ผมตั้งลูกส้มเองเลยคือมาจากส้มมันยังไม่ทำแบบ7 ปีขึ้นคือกัดปั้น
อ๋อ
ไว้ปลาส้มปั้นเอง
ครับตัวหนึ่งกับไม่ต่ำจากผมว่า2 โล
อืม
นะครับประมาณเล่นะ
ครับเนี่ยปีเริ่มไอ้ตัวนี้
สวยงามมากครับ
โอ้ย
ไก่
ตัวโตมาก
ไอ้นี่พี่ประยนต์จะเลี้ยงไว้ตำปือกับนี่เลี้ยงไว้
จัมโบ้
เป็นแม่พันธุ์
สวยงามนะครับ
ครับเลี้ยงไว้เผื่อปลาส้มปั้นกัดพอไม่ปั้น
ไม่ได้กินเลยใช่ไหมครับไม่ได้เอาไปกินก็ใช่ไหม
ครับกินได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันมีหัวนี้จะเป็นปั้นช่วยงามเปิดมูลค่าเมื่อมาแดดเพื่อ
อ๋อ
เรื่องทองหัวนี้นะแดดดำซึ่งเป็นกองสะสม
นี่ก็เรดเผือกกับเรดดำใช่ไหมพี่
ครับแต่เป็นปลาที่กินเป็นอาหารที่ว่ากินร้อยไม่มีกลางสอนในเนื้อ
อ๋อ
อืม
สามารถเรามาสร้างกันทำเมนูได้เลยเราอีกอย่างเราจะ
มันก็
คือคัดจนว่ามันมีออกลูกออกใกล้ได้
มัน
ซึ่งน้ำพวกนี้นี่โดยธรรมชาติแล้วมันจะมาจากไหนดีในเขาหรือว่ามันเบื้องนี้ครับเอ็นผมเอ็นแต่ว่ามัน
น้ำตับควนพอดูแลเองมั้ง การอาหาร
สังเกตว่านี่ของพี่ก็เนี่ยเขาจะเน้นนะอยู่แบบธรรมชาตินะครับแต่มาอยู่เป็นธรรมชาติส่วนมากนะครับของผีเขานั้น เพราะว่า ไม่ต้อง กันเป็นซีเมนต์หรือว่ากันอะไรเลยครับนี่แค่ผีเขาขุดน้องไว้เนี่ยปลาอยู่รอบเรือนหมดเลยนุ่งปลาได้แล้วครับบอนี้
อ่ะ
อันนี้ลูกปลาเด็ดแต่ว่าชุ่มปันนี้เป็นเด็ดครับ
อ๋อลูกปลาเรดนะพี่นะ
ยินเด่นจุดใหญ่จังมั้งคือเก็บมาเผื่อว่าทำปัน
อ๋อนี่ปลาเรดตัวนี้ผมว่าไม่ต่ำจาก2
นี่เลย ปลาเด็ด
โลครับเนาะนู่น2 โลหลอ
ครับตรงลูกขึ้น
โอ้โห
วัวมาแล้วครับ ตัวใหญ่มากเลยครับตัวใหญ่มากเนี่ยครับเนี่ยใจเลยครับ
ในเวลาน้ำท่วมมันไม่ไปอะเนาะ
นี่นะครับ
ไม่ไปมาปลาพวกนี้มันจะเป็นปลาว่างติ้น
โอ้
ครับน้ำบ้าน้ำเลยไม่ก่อยออก
อ๋อ ครับ
แล้วครับกินหนาไหนตัวนี้เป็นต้นไม้เป็นหญ้า
อุ้ย อุ้ย
นู่เรียนเรียนแกว่ามันเสียนี่เรียนมา
ค่ะ
การได้กินก้
อ๋อ
อืม
น้ำใหญ่กิตัน
ครับ
จุดนั้นนะ
ครับ
ไม่จุดเดียวกับที่เราไปแต่เดียวไหมครับพี่
11 เดือน อันนี้11 เดือน
อ๋อนี่11 เดือนตอน
ครับ
คนใหญ่นะ
สวยงามมากครับมันงามมากเลย
ครับข้าวเดือนกันยาเนี้ย
ไม้พันนี้นี่มันนายพ้นในไรปีไม่ถึงว่า
ตีเด่นหลังกว้างคือ
ให้ลำต้นใช่ไหมครับต้นขนาดใหญ่
มีประโยชน์มาทางระบบนิเวศนะผมนำไม่ดิมน้ำเลยเนี่ยมันจะเกิดตาลิงแล้วข้างหลังเนี่ยมันจะเกิดเปิงโป่งแล้วก็รากที่ลงว่าก้อยมันเป็นอยู่เตอยู่ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยกินนั่นเดี๋ยวว่ากินได้
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อนี่นะ
ครับกินเนี่ย
เออพี่ยศลองชิมเลย
มันเปรี้ยวฟาดมัน วิตามิน
นี่ก็เป็นปักโนได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ได้
เอารสเปรี้ยวครับ
มัน
เปรี้ยวฟาดมัน
เออ
เอารสเปรี้ยว
ไอ
ตัวโตโต
นุ่มเละตานูตัวครับพี่น้องเอ้ยย่า
โอ้
บ่อเกือบถูกบ่อกับกล้องปีวายนคนนี้ครับตัวเยอะมากปลานี่ไม่เคยจับเลยใช่ไหมครับนี่เลยตาพุ่มเล่
ตัวเริ่มเลย เออ ใช่ค่ะ
ได้วันนั้นแกว่าก็มาวันรุ่งปองในเอาตกกับเรียนแล้ววันไปเลย
อ๋อ
ยูทูบในจุดการเรียนนุกนั้น
อุ้ย
อ๋อครับ
เอาไป จิ้มอันนั้นตัว
โอ้ตัวโตมา
ตัวเยอะมากครับตัวเยอะจริงๆ
ตัวใหญ่มากค่ะใช่ใช่
อันนี้
ครับ
ครับ
สังเกตว่าปลาเนี่ยมันจะตามเราครับเพราะว่ารู้จะได้กินอาหารมันรู้ว่าเราย้ายอาหารพี่ประโยชน์ย้ายอาหารมันเมื่อก็เลยจะตามกับเลขกับตัวไม่ต่ำจาก3 โลผมว่า3 โล5 โลประมาณนั้นครับ
อืมนั่นเลยค่ะใหญ่มาก
สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับ
ครับเนี่ยป่าน้ำนี่ขึ้นไปตั้งบึ้นไปเลี้ยงอ้อยนะครับว่ายน้ำอ้อยก็
คือไม่อะไรว่าเรา
เป็นปุ๋ยให้กับ
เตื้อนิ้วนี่นะเตื้อมาได้ไล่กลับมาแล้ว
ต้นไม้ได้กัน ซึ่งเราพอเราไม่จ่ายยาที่นี่นี่คือสับแปรคนเกี่ยวกับเราสร้างเรื่องราวในเม็ดนี่
อืม นั่นค่ะ
ดูไม่รู้ล้ม
นี่เราไม่รู้
อืม
อืม
ล้ม
ครับ
ยาคนแรง
ซึ่งเราอยากจ่ายยาที่นี่ซึ่งแดดสับแปรคนมาเด็ดใจผมไม่จ่ายได้นี่กี่บาทไม่มกหรือปักว่านป่า
อื ม ใช่ค่ะ
ปักว่านเป้าเนี่ยเลย
ค่ะ
มันหนอคงมันเองเลยได้ไหม
มันหนอ
อืม
ครับ
มัน
นี่ต้นเมา
คือความหลากหลาย
เราไม่
จะมันจะมีใช่ค่ะ
ของธรรมชาติ
ครับ
เราไม่ต้องยาฉีดยาไม่
อ๋อ
ที่พี่
ต้องการตั้ง
ตัว
รู้ไหมว่าเวลาถึงฤดูที่เขาเตกอยู่ว่าตะคานี่เก็บ
ตุน
ครับ
พัดอร่อยมาก
จ้า
อันนี้ปักว่านนะครับปักว่าน
อ่าปักวันค่ะปักวันเขาค่ะ
ปักว่านเป้าตัวนี้ หรือว่าขี้ปลาแม่มก
อืม
นี่
ซึ่งนี่แกว่าโลเม็ด
อุ้ยพี่นุ
นี่อีกหนึ่งบ่อครับ
โอ
อีกหนึ่ง้บ่อที่ว่าปลา
ปลาหลากหลายค่ะบ่อนี้
วันนี้เก็บไปเผื่อให้เด็กได้เกิดคุณที่ก้าวมาได้เปลือยปลื้นและศึกษาเรื่องพันธุกรรมพืช
อืม
อ๋อ
ปลาเตยปลาทิ้นปลาน้ำจืด
อืมนู้ไป
ครับ
คือพยายามเก็บ
เลยปลาดุกก็ยังนู้พี่ใช่ใช่
ครับ กับพยายามเก็บมันปลาน้ำจืดมา
อยู่กับธรรมชาติจริงๆครับธรรมชาติล้วนๆเลยครับปลานี่
เนี่ยป่า
เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ยังยืน
นี่ไม้ไผ่อะไรแบบนี้
มาจู
ที่ต้นนะคะซึ่งก็
หมาก
มันเด่นเรื่องของแกว่าศึกษาเรื่องอย่างใบมันใต้มันไปโอบาจางแล้วก็
อ๋อ
เขาเรียกว่าในเน็ตแล้วนะ
ลำจ่ายประโยชน์ได้มามันหน้าต่ำตาเกียบ
เฟซได้วันเนี้ยค่ะ
อืม
ออนไลน์ใช่ค่ะซึ่งค่ะ
แล้วการแตงกระแตงไงว่า
กิโลหนึ่งประมาณ
อืม
โน่กับอกรอบปี
ครับ
ถึงใบยังแกว่าเล่ามาชูของจีนนะผมก็ไม่รู้กรรมวิธีนะก็จ่ายไอ้ใบอันนี้ไปมักกับที่แล้วก็มาไปกลั่นเป็นตัวอย่างว่าเหล้ามาชู
ครับ มาชูมาชู อ๋อ
ก็ได้จากหัวนี้
นี่แหละครับไม้ไผ่ใบนี้ที่ว่าพี่ก็บอกว่าเอาทำบะจ่างนะครับที่เรากินกันอยู่ ทำบะจ่างมันเรานะครับ ไอ้นี่บอนี้ปีประยน ให้เรารู้ว่ามีก๊อบนู้นครับ
ธรรมชาติ
ก๊อบไปนู้นแล้วครับ อ๋อ
โอ้ไม่จุ
มีทุกชนิดเลยนี่เขาไม่ได้ไปไหนใช่ไหมพี่นี่เขาไม่ได้ไปไหนนะ
ถ้าดูดไปดูดมาตรงนี้แถวนี้ตัวบนก็น่าจะย่างนัวนัวโดนก็ย่างนัว คือเขาอยู่มาถึงนอกนี่มันเดินไปเดินมาไอ้
อ๋อ นี่ข้ามมาได้นะพี่ข้าม
ข้ามกลางกอกคืออัมพวาตลาด
ข้าม
มี
นัดอัมพวามันมีแต่ชื่อไม่มีต้นไม้แล้วอัมพวาเนี่ย
อ๋อ
อ๋อนะถึง
ครับ
นี่เอาบอกว่าตัวนี้
นี้นะ นี่ก็คือว่าข้ามหม่ำเพราะว่าหรือว่า
เที่ยวแบบเลี่ยนๆนะ
อืมใช่ค่ะ
ถ้าคุณจบ
เปรี้ยวไหมครับ
รสชาตินี้จะไม่เปรี้ยวเหมือนไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือนมะขามอะค่ะ จะอร่อยน่ากิน
อืม
กินเล่นได้
ครับ
กินเล่นใช่ค่ะกินเล่นถือว่าผ่านเลย
เรียกรสชาติได้เลย
ครับ
อืมใช่ค่ะ
กับตอนนี้เดี๋ยวปีประยนต์ครับไอเราจะชิมหอยว่านนะครับหอยว่าน
ปัง
โอยว่าน
ตอนนี้
หวาน
กันแล้วก็ปังว่านกันเนี่ยโอยว่านมันจะตัวที่เรื่องนั่นเลยนะ
ครับ ตอนนี้นี่คือเราต้มใช่ไหมพี่นี่
ครับ การนึ่งสมุนไพรด้วยความร้อนกินในรสชาติเป็นเรื่อง
จริงๆเป็นยังไงคะ
จิ้มเลย
อืม
เป็นไงบ้างครับ รสชาติ
ร้อยอะค่ะ
ร้อยใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
โอเค
เนื้อนี่เนื้อไม่ขาวเลย
อ่าเหมือกเหมือก
เออใช่ค่ะไม่ ไม่เหมือก
ครับเอาเลย
คือถือว่า อร่อยเลยทีเดียว
ครับ
นี่นะครับวันนี้ครับวันนี้ ลองมาชิมกันดูว่า
นี่แกมพวกนี้มันจะไม่เอือน แกม
มันอ๋อมันไม่เหลือนใช่ไหมคะนี่คืออะไรนะ
พวกนี้ กินเป็นใช่ไหม
หอย
เดี๋ยวตรงแกมกับก้อย
อ่านี่ นะ
อ๋อ
ปักไปปักไป
เขาเดี๋ยวพักอะไรนะพักใบ
ปักไปหรือปักเป้ว
ปักแป้วทาง
อ๋อ
ครับ
สีมานู่น
แมว
กินเนาะละหลาไปได้ขนาดนี้ถ้ากินแบบ
ปักแป้วปักแป้ว
เนื้อนะ
ว่าเป็ดๆนะไม่ใช่น่ากินนะแต่ว่าบอกว่าแบบนี้มันจะมีความอ้อมมันสูง
นี่มันอยู่ในน้ำมั้งค่ะพี่หรือว่าเผือ
ครับริมน้ำริมน้ำ
เจ้าบุรีรัมย์มันมาเลย
เยี่ยม
เออร้อยนะเผือเล่นอะไร
มันไกลๆว่าเมื่อน้อยโค้ง
ค่ะ แต่ว่าใช่ค่ะเมื่อ
ในความรู้สึกว่านะพี่ประยนต์นะผมว่า
แต่มันไม่เหมือน
ลอยโค้งแต่ว่ามันไม่เหมือกใช่ค่ะแต่ปีประโยชน์ออกมาผสมพันธุ์นะคะ
เชิญ
อันนี้พันหอยหวานนะครับหอยหวานตัวนี้
มันจะเหนือเรื่อง
ถ้าแรงบ้านเราก็มันคล้ายๆว่าข้าวบ้านเราแล้วไม่คน
ไกล
อ่า
ครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเราพามาเยี่ยมชมสวนบ้านพี่ประยนต์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยต้องการมาชมสวนเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อของพี่ประยนต์ไว้นะครับสำหรับการเรียนรู้หรือว่าเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆเดี๋ยวรบกวนพี่ประยนต์แจ้งเบอร์โทรไว้นะครับกับเพื่อสมาชิกจะมาเข้า
ไปยนต์จันตามา063 0591นะครับ063
กับผม กับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปสำหรับ ทำรายการครัวกันใต้บรรยรุนวายเต่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับครั้งหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค